iPhone 5C ปี 2022 สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวมาทดสอบลองเล่นเกม iPhone 5C กับเกม Freefire แพทใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2022 จริงๆแล้วก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกม Freefire นะ ดูหนังฟังเพลงหรือเป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกยังไหวอยู่ กับ iPhone 5 5C นะครับ หรือ 5s ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเน้นอยากไว้เป็นเครื่องสำรองอ่ะ เน้นไว้เป็นเครื่องสำรองดีกว่ามือถือปุ่มกดแบบนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นรุ่นหน้าจอสีเล่นเน็ต ดู YouTube ได้อยู่ แต่ก็เดี๋ยวเอามาลองเล่น Free Fire ให้ดูปอสุดเลย ถ้าเป็นเครื่องใหม่ยังพอเอาไปเล่นได้แบบขำๆอยู่ นะครับ แต่ก็มีกระตุกกระตุกหน่อย สเปคคร่าวๆเลยจะเป็นหน้าจอ 4.0 นิ้วนะครับ Retina Display นะครับ ชื่อ Apple A6 นะครับ แล้วก็ความจุเนี่ยจะมี 16 กิก 32 กิก กล้อง 1 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 1.2 ล้านนะครับ รัน iOS 7 แล้วก็ล่าสุดก็คืออัปเดตได้ iOS 10.3.3 แล้วก็มีให้เลือกถึง 5 สีนะครับ เรียกว่า iPhone 5C ต้นแบบของพวก iPhone XR หรือ iPhone รุ่นใหม่ๆที่มีหลากหลายสี ก็รองรับ 3G 4G LTE การตั้งค่านะครับผมก็ความไวก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่ากราฟิก ปรับสุดได้ประมาณนี้นะครับ ได้ถึงขั้นสูง โหมด frame rate สูง Ocean ก็ปรับได้นะครับ ไม่มี Shadow ให้เปิดนะครับ โหมด frame rate สูงมันเปิดได้แต่มันก็ใช้งานไม่ได้จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะครับผม จะบอกเลยว่ากระตุกเยอะ ไม่แนะนำให้ซื้อเอามาเล่นเกม Free Fire อยู่แล้วนะครับ แต่ผมมาลองเล่นให้ดูแบบขำๆแล้วกัน ราคา 500-600 บาทมือ 2 หรือ 300 กว่าบาท ที่ผมได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังดีกว่ามือถือปุ่มกดหลายรุ่นนะครับ อาจจะซื้อให้ผู้ใหญ่แบบเนี้ยที่แกไม่ค่อยแบบเน้นเล่นสเปค เน้นสเปคอะไรเท่าไหร่ เอามาแค่รับสายอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะครับ ผมว่ามันก็ยังดีกว่าหลายรุ่นอยู่ เป็นแพทใหม่ล่าสุดปี 2022 เลย แล้วก็ ผมเป็น ID สร้างใหม่นะทุกคน เป็น ID สร้างใหม่นะครับ อาจจะเจอบอทเจอคนบ้างนะครับ แรงไม่สูงแบบนี้ ซึ่งถ้าแรงสูงผมเอา ID หลักผมมาลองแล้วไม่ไหวเลย มีกระตุกหน่อยๆถ้าปรับกลางๆเนี่ย หรือปรับต่ำมาเล่นได้ลื่นอยู่นะ มันยังเหมือนใหม่เลยนะครับมันก็ยังพอเล่นได้นะครับ หรือ iPhone 5s ที่ผมเคยเอามาก็ยังไหวอยู่นะครับแต่ต้องเป็นเครื่องใหม่แล้วก็ต้องเป็นเน็ตที่สัญญาณแบบสัญญาณดีแพ็กเกจแรงนะครับอย่างเน็ต10 เมกที่ผมเอามาทดสอบนะครับแต่จะเป็น Wi-Fi Hotspot นะที่ผมเชื่อมต่อนะ วันนี้ก็มาทดสอบเล่นเกม Freefire กับ iPhone 5C นะครับ ปี 2022 นะครับ เรียกว่ายังพอ มาเล่นเกมแบบขำๆได้ก็น่าจะกระตุกกระตุกแล้วก็หัวร้อนมากกว่านะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่ไว้เน้นรับสายเล่นเน็ตเล่นเฟซบุ๊กเป็นเครื่องสำรองแบบนี้นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ยังดีกว่ามือถือปุ่มกดหรือมือถือจีนแดงหลายรุ่นนะครับ กับ iPhone 5C นะครับ ชิป A6